น้ำผึ้งมะนาวสามารถทานทุกวันได้ไหม มีผลเสียอย่างไรต่อร่างกายบ้าง ตรงนี้นะคะหมอยุ้ยก็ขอตอบในมุมมองแบบสายแผนไทยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องดูว่าเราต้องการดื่มน้ำผึ้งมะนาวเพื่ออะไร ช่วยในเรื่องไหน ถ้าต้องการดื่มเพื่อล้างลำไส้หรือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะยุ้ยก็แนะนำให้คุณทานในตอนเช้า คือตื่นขึ้นมานะคะ เอาน้ำน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นประมาณหนึ่งแก้วยาว น้ำผึ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา น้ำประมาณ เออ น้ำมะนาวประมาณหนึ่งกลีบนะคะ บีบเข้าไป ผสมน้ำผึ้งเข้าไปแล้วคนให้เข้ากัน ค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆ จิบเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าดื่มให้หมดประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะช่วยกระตุ้นนะคะ เรื่องของการขับถ่ายนะคะ ช่วยล้างลำไส้ ถ้าต้องการดื่มน้ำผึ้งมะนาวเพื่อต้องการลดความเป็นกรดในร่างกาย ก็คือปรับเลือดให้มันด่างนะคะ ลดความร้อนในร่างกายเนี่ย สามารถดื่มเวลาไหนก็ได้แล้วแต่เราสะดวก แต่ผลพลอยได้ของการดื่มน้ำมะนาวเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันจะได้เรื่องของผิวใสด้วย แต่นะคะ แต่ถ้าทานหรือดื่มในปริมาณที่เยอะจนเกินไปไม่ได้ดีนะคะ เพราะว่าเราต้องดูส่วนประกอบที่เราใส่เข้าไปก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนี่ย น้ำผึ้งถ้าแผนไทยเนี่ยนะคะ เขาจะให้ฤทธิ์ทางยาคือฤทธิ์เย็นนะคะ แต่ถ้าใช้จริงๆใช้ในปริมาณที่เยอะนะคะ น้ำผึ้งจะกลายเป็นฤทธิ์ทางยาทางอุ่นนะคะ คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย น้ำมะนาวนะคะ มีฤทธิ์คือฤทธิ์ทางยาเย็น เวลาสองตัวนี้ผสมกันเข้าไป จะให้ฤทธิ์ยาไปทางเย็นมากกว่า เพราะฉะนั้น น้ำผึ้งมะนาวแก้และปรับธาตุในร่างกายให้เย็นขึ้น คุณสังเกตง่ายๆ เวลาคุณทานเข้าไปแล้ว น้ำผึ้งมะนาวทำให้คุณรู้สึกว่าเย็นขึ้น สดชื่นขึ้นนะคะ ดับกระหาย คนที่ร้อนเหงื่อเยอะๆ เวลาดื่มน้ำผึ้งมะนาวเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าภายในมันเย็นขึ้นนะคะ ตรงนี้แก้ แก้ในเรื่องของความร้อนได้ แต่นะคะ แต่ถ้าเราทานในปริมาณที่เยอะ เย็นเกินไปนะคะ ร่างกายมันเย็นเกินไปก็ไม่ได้ดีนะคะ ถ้าเย็นเกินไปสังเกตง่ายๆนะคะ คนที่ทานดื่มน้ำมะนาวเยอะๆ เกินมากเกินไปนะคะ หนึ่งจะมีอาการ ซีดนะคะ สองมีอาการ เลือดไหลเวียนไม่ดี หรือเลือดหนืดเลือดติดขัดนะคะ สามจะลักษณะที่จะวูบหรือหน้ามืดบ่อยนะคะ สี่เลือดจะจางนะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำมะนาวอ่ะมันเหมือนกับไปกับไปขับของเสียหรือไปกัดอะไรภายในตัวที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยเหมือนไปขับออกเยอะเกินไป ถ้าถ้าคุณกินนะ ถ้าใครกินเป็นประจำอ่ะ สองสามเดือนจะรู้เลยว่าอ่าเลือดมันจะจางนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าความเหมาะสมสำหรับตัวหมอยุ้ยเองเนี่ยควรจะดื่มประมาณสัปดาห์ละสองครั้งถึงสามครั้งก็พอแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ควรทานแบบทุกวันเป็นประจำขนาดนั้นนะคะ สัปดาห์ละสองครั้งก็จะพอเหมาะพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ควรทานในช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะ เพราะว่าประจำเดือนเนี่ย ทำให้ มดลูกมันเย็นนะคะ มันจะเย็นเกินไปเดี๋ยวเลือดมันจะไม่ขับออกนะคะ ก็ทานในช่วงเวลาปกติที่ไม่ได้เป็นประจำเดือนนะคะ